สวัสดีค่ะนักเรียนเข้าสู่การเรียนออนไลน์นะคะ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาโดยคุณครูดวงพร นุ้ยคง ที่แล้วคุณครูให้หนูวาดภาพสมาชิกในครอบครัวใช่ไหมคะ พร้อมด้วยเขียนว่า พร้อมทั้งวาดภาพตัวเองแล้วก็เขียนว่าเราจะมี พฤติกรรมยังไง ถึงจะให้สมาชิกคนในครอบครัวรักเรานะคะ ทุกคนก็ทำงานได้เรียบร้อย วาดภาพได้สวย แล้วก็เขียนถูกต้องนะคะ ทำไมแบบได้ถูกต้องนะคะ วันนี้นะคะ คุณครู จะให้หนู เรียน ตนนะคะ ที่เหมาะสมเมื่ออยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนจดเนื้อหาลงไปด้วยนะคะ ครอบครัวนะคะที่มีความสุข สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าสมาชิกในครอบครัวปฏิบัติต่อกันด้วยความมีมารยาทและในฐานะที่เราเป็นสมาชิกในครอบครัว เราควรปฏิบัติอย่างไรนะคะอันนี้ นักเรียนเขียนเลยค่ะว่าการปฏิบัติตนที่เหมาะสมเมื่ออยู่ในบ้าน การปฏิบัติต่อพ่อแม่นะคะหัวข้อนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อพ่อแม่นะคะ ข้อที่หนึ่ง เราควรจะให้ความเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านนะคะ 2. ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน 3. ช่วยเหลืองานในบ้านนะคะงานในบ้านก็อาทิเช่นถูบ้าน ซักผ้าทำกับข้าวกวาดบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ใส่น้ำในขวดน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ข้อที่ 4 พูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะก็ต้องมีคำว่ามีคำหานมีหางเสียงด้วยนะคะเวลาพูดมีคำว่าครับมีคำว่าค่ะไม่เถียง ไม่พูดเถียงท่านนะคะเวลาท่านสั่งอะไรก็ ทำตามให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็พูดจาให้ไพเราะนะคะ ข้อที่ 5 นี้คุณครูจะจุดจุดจุดไว้นะคะ แสดงว่าให้นักเรียนคิดเองนะคะข้อที่ 5 นะคะนักเรียนลองคิดมา1ข้อนะคะเขียนตอบไปเลยนะคะเป็นข้อที่ 5ต่อไปการปฏิบัติต่อญาติผู้ใหญ่นะคะญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเราก็อาจจะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะ เวลาเราอยู่ด้วยกันนะคะนักเรียนก็ควรจะปฏิบัติตนก็คือ 1. เคารพและเชื่อฟังท่านนะคะ ไม่เถียงนะคะ 2. ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ ถ้าท่านใช้อะไรเราก็ต้องช่วยเหลือท่านนะคะด้วยความเต็มใจนะคะ 3. พูดจาสุภาพอ่อนน้อมนะคะ ข้อที่ 4 นี้คุณครูก็รักไว้นะคะ ให้นักเรียนเสนอความคิดใส่ลงไปเองนะคะ ต่อไปการปฏิบัติต่อพี่น้องนะคะ พี่น้องก็คือพี่ชาย พี่สาว น้องสาว น้องชายของเราในสมาชิกในครอบครัวนะคะ การปฏิบัติต่อพี่น้องก็คือ 1. รักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ 2. ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ไม่ใช่แย่งของเล่นกันนะคะ พี่ก็ต้องแบ่งให้น้องนะคะ น้องก็ต้องอย่าแย่งพี่ด้วยนะคะ 3. ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ มีอะไรก็ให้ความช่วยเหลือกันนะคะ พี่ก็ช่วยเหลือน้อง น้องก็ช่วยเหลือพี่นะคะ 3. เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะ มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ ไม่แย่งกันนะคะ ต้องรักใกล้กลมเกลียวกันนะคะ ข้อที่ 5 นี้คุณครูก็จุดจุดจุดไว้นะคะ ให้นักเรียนเขียนเสนอความคิดเราเองนะคะ การปฏิบัติต่อพี่น้องนะคะ วันนี้ครูมีเรื่องจะสอนนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วก็ส่งคุณครูนะคะ ในอัลบั้มวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ สวัสดีค่ะ